สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับการออกแบบขนาดแบนเนอร์ของ Google Form นะครับ เราจะต้องออกแบบขนาดเท่าไหร่นะครับเวลาที่เอาแบนเนอร์มาใส่เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะใช้ Canva นะครับในการออกแบบก็จะเปิดเว็บไซต์ Canva เข้าไปนะครับ เราก็เข้าไปที่ canva dot com ไปเลยนะครับ canva dot com กด Enter เข้าไป จากนั้นนะครับเราไปสร้างดีไซน์ใหม่ครับ คลิกไปที่สร้างดีไซน์นะครับแล้วก็มาที่ กำหนดเองนะครับตรงนี้เครื่องหมายบวกเนี่ยกำหนดเองกดบวกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับกำหนดความกว้างนะครับหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ให้กำหนดเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เก้าเก้าศูนย์ ความยาวนะครับ สองร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เก้าเก้าศูนย์ กับ สองร้อยห้าสิบ จากนั้นคลิกสร้างดีไซน์ใหม่นะครับ เนี่ยลักษณะแบนเนอร์นะครับที่เรากำหนดมาจะมีขนาดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็อาจจะไปเลือกนะครับตัวอย่างแบนเนอร์นะครับสวยๆนะครับของ Canva เข้าไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูสักอันนะครับวันวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเรานะครับตกแต่งแบนเนอร์เรียบร้อยนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดครับไปที่แชร์ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลือกเป็น พี เอ็น จี นะครับแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดครับ แล้วเราสักครู่นะครับ ระบบก็จะถามว่าคุณจะเซฟไว้ที่ไหนชื่ออะไรนะครับในที่นี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น แบนเนอร์ นะครับ แบนเนอร์ แล้วก็นามสกุลเป็น พี เอ็น จี กดปุ่มเซฟได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับพอเซฟเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่ฟอร์มของเรานะครับสมมติว่าเราจะทำฟอร์มลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์นี้ก็ มาที่ปุ่มนี้ครับ ปรับแต่งธีมของฟอร์มครับคลิกลงไป จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนฟอนต์ให้สวยๆนะครับเปลี่ยนฟอนต์นะครับแล้วแต่จะใช้ฟอนต์ไหนนะครับเช่นพร้อมนะครับ ปกตินะฟอนต์ก็จะเปลี่ยนคำถาม นะครับ พร้อมปกตินะครับคำถามก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ข้อความนะครับพร้อมปกติอ่าก็จะเป็นตัวเลือกลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับไฮไลท์ของคลิปนี้ของเราก็คือการใส่ภาพส่วนหัวเข้าไปนะครับก็คลิกเลือกรูปภาพครับ จากนั้นให้เราไปที่แท็บอัปโหลดตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกไปที่เรียกดูนะครับ แล้วก็ไปนำภาพสักครู่นี้ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Canva นะครับขนาด เก้าเก้าศูนย์คูณสองห้าศูนย์ เนี่ยนะครับก็ Open เข้ามาครับ พอเปิด Open เข้ามาเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เป๊ะแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจับลากย่อขยายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มันจะพอดีเป๊ะแบบนี้เลยนะครับ ก็กดปุ่มเสร็จสิ้นไปเลยครับ พอกดเสร็จสิ้นเสร็จนะครับ เราก็จะได้แบนเนอร์นะครับด้านบนฟอร์มขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ ไปตามภาพที่มีอยู่นะครับ แต่เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนโทนสีเองได้จากสีตรงนี้นะครับ มันจะจับสีจากภาพมาว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับเราก็เลือกคลิกเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยโทนสีตามนี้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับหรือว่าวิธีการนะครับ ในการกำหนดขนาดนะครับหรือว่าไปออกแบบนะครับภาพพื้นหลังนะครับด้วย Canva นะครับหรือโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ เพียงแค่ให้ได้ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับคูณสองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะได้แบนเนอร์มาใส่ในนะครับฟอร์มสวยๆเป๊ะนะครับ ไม่ต้องขยับอะไรเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ